มะเร็งคือโรคซึ่งเกิดมีเซลล์ผิดปกติขึ้นในร่างกายและเซลล์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเกินปกติร่างกายควบคุมไม่ได้เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตปีส่ 4, 9, เริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยพับเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวหาพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะ ให้พี่พีนน้องน้องมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ตามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิฟค,คิดจะกล้าตัวตายด้วยนะคิดจะผูกกอตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นอย่างนีแต่ยังคิดอยู่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเตทีไห้ผมไปทานจากน้ําหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือ แล้วที่บ้านเสียก็ทํา,าเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตายแล้วก็ประมาณ45วันเนี่ยก็ดีขึ้นจากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยดีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี 4, 4, 4ี่สี่เตอนนี้ก็58าแปดตามไม่ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคน ทุกวันนี้กขาญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสางอานป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศา์ครับถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราใกล้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขแล้วทุกวันนี้